สวัสดีครับ นี่คือเครื่อง GCS 58 New นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ แต่ว่ามีการประกอบผิดพลาดมาจากโรงงานนะครับ อันนี้ผมรื้อเบื้องต้นแล้วนะครับ แล้วก็เอาอะไหล่มารอแล้วนะครับ อันนี้ก็รื้อล้างเรียบร้อยนะครับ ส่วนที่เสียนะครับก็คือประเก็นกลางนะครับ โรงงานใส่มาแลบกลางมานะครับทำให้น้ำมันหล่อโซ่ไหลนะครับ ก็เดี๋ยวเครื่องนี้ผมจะประกอบให้ดูเลยนะครับว่า ผมจะประกอบถูกไหมนะครับน็อตจะเหลือไหมนะครับ เพราะว่าถ้าน็อตเหลือนะครับ ผมจะเก็บกลับบ้านเลยนะครับ คุณจะไม่ได้เห็นน็อตที่เหลือนะครับ อันนี้ล้างเรียบร้อยนะครับ พร้อมประกอบนะครับ ก็เราก็แค่เปลี่ยนประเก็นกลางนะครับ ก็ขูดประเก็นเก่าออกนะครับ โรงงานประกอบแลบมาทำให้หล่อโซ่ไหลนะครับ ก็อันนี้เป็นการประกอบข้อเหวี่ยงนะครับ ต้องชโลม แขนข้อเหวี่ยงด้วยนะครับชโลมน้ำมัน2ทีนะครับ น้ำมันที่ใช้ประกอบเครื่อง2จังหวะก็ควรจะเป็นน้ำมัน2ทีนะครับ เพราะว่าเวลาเราสตาร์ทเครื่องแล้วมันจะมีการเผาไหม้นะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่อง4จังหวะมันจะ ไม่รู้ดิ ผมว่ามัน ไม่ควรจะอยู่ในเครื่องยนต์2จังหวะ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันเครื่องอ่ะ มัน ชโลมอย่างเดียวมันไม่ถูก มันไม่ควรจะโดนเผาไหม้ไง แต่ถ้าน้ำมันออโต้ลูปเนี่ย มันจะมีการเผาไหม้ของหัวเทียนใช่ไหม มันก็เลยต้องอยู่ในเครื่องยนต์ของ2จังหวะนะครับ ก็ควรจะใช้น้ำมันให้ถูกต้องนะครับ อันนี้เราก็ชโลม น้ำมันที่หัวน็อตด้วยนะครับ แล้วก็ไขไปนะครับ ผมจะใช้ สว่านขันกระแทกนะครับ ไขไปให้ตึงมือเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้ประแจ torque นะครับ นี่ประแจ torque ผม torque auto นะครับ ใช้เสียงกระดูกข้อมือ วัดเอานะครับ ก๊อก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  ก็เรียบร้อยนะครับ ดูประเก็นว่าไม่มีแลบก็ใช้ได้นะครับ ผมจะเช็ดให้ สะอาดนะครับ เพื่อ เราจะได้ดูว่ามีตรงไหน แลบไหมมีอะไรเยิ้มย้อยไหมนะครับ ผม mark หัวเครื่อง mark หัวน็อตไว้ให้ด้วยนะครับ ก็นี้เป็นแผ่นกันซีลนะครับ กันซีลสำคัญนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์มีกำลังอัดนะครับ มันจะดันให้ซีลข้อเหวี่ยงกระเด้งหลุดออกมาได้นะครับ เราต้องใส่แผ่นเมื่อกี้ด้วยนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นแผ่นปิดปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ เราจะใส่จานไฟต่อนะครับ แต่ว่าจานไฟเราต้องมีการชโลม จระบีด้วยนะครับ หนึ่งเลยคือ ให้ใส่ง่ายนะครับสองคือป้องกันลิ่มร่วงนะครับ นี่ก็ประแจ torque นะครับ ไขไปนะครับ ผมจะ mark ด้วยนะครับ mark หัวน็อตไว้ว่า ถ้าเกิดว่าน็อตคลายเวลาเราเร่งเครื่องเนี่ย เราจะได้รู้นะครับว่า น็อตมันคลายนะครับ ต่อมานะครับเป็นการประกอบเสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบเราต้องเรียงแหวนให้ดีนะครับ2จังหวะจะเป็นแหวนที่ มีสลักล็อกปากแหวนไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าใส่แหวนปากแหวนหันไปทางไหนก็ได้นะครับ2จังหวะจำไว้เลยนะครับว่าปากแหวนน่ะจะมีร่องให้หันไปทางนั้นน่ะที่ลูกสูบครับ คือ2จังหวะคือลูกสูบทุกชนิดนะครับ ปากแหวนน่ะจะไม่หันไปทางไอเสียแน่นอน โดยเฉพาะ2จังหวะถ้าหันไปทางไอเสียเนี่ยปากแหวนจะไปเกี่ยวกับ port ไอเสียนะครับ สังเกตได้เลยว่าถ้าเราไม่รู้ว่าไหนไอดีไอเสียที่ลูกสูบนะครับให้เราดูปากแหวนนะครับปากแหวนจะไม่หันไปที่ ไอเสียนะปากแหวนจะต้องหันไปที่ไอดีเสมอนะครับ อันนี้ก็อยากให้จำไว้นะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ประกอบจานไฟเสร็จแล้วนะครับย้ำอีกทีนะครับ แล้วก็ mark หัวเครื่องไว้นะครับ mark หัวน็อตไว้แล้วก็ ดูจานไฟว่ามันจะคายไหมนะเวลาเบิร์น ต่อมาก็ใส่ท่อนะครับ อันนี้เป็นการใส่ท่อนะครับ ท่อเนี่ยคือ จริงๆมันก็ ไม่ได้มีอะไรนะครับก็แค่ใส่ท่อ บางรุ่นก็เป็น2รู3รูก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือพิเศษเพื่อจะใส่คลัตช์นะครับ นี่ก็ตัวปั๊มน้ำมันหล่อโซ่นะครับ ต้องชโลมจระบีไว้นะครับ จริงๆอ่ะไม่ชโลมก็ได้นะครับแต่ว่า มันก็ควรจะชโลมอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อยาง ต้นไม้ที่เราตัดมันจะกระเด็นมาเกาะคลัตช์มันจะขึ้นสนิมได้นะครับ ก็ชโลมไว้แล้วก็ mark ไว้ว่าเวลาเบิ้ลแล้วมันไม่คายนะครับ mark ก็อยู่กับที่นะครับไม่คายก็ใส่หัวเทียนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับเครื่องนี้ ถ้ารุ่นเลื่อยโซ่โมเดลเนี่ยนะครับ ผมหลับตาก็ประกอบได้ ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวขิงอีก ก็ผมเซียนเลย อันนี้เป็น แท้งนะครับ แท้งน้ำมันนะครับ เป็นฐานมัน ก็เล็ง รูให้ตรงนะครับอย่าไปเจาะมั่วซั่วตรงเนี้ยเพราะว่าถ้าเจาะมั่วมันจะไปโดนตัวแท้งด้านล่างนะครับทำให้น้ำมันรั่วได้นะครับเบนซินรั่วได้ เราต้องดูรูด้านในนะครับให้ตรงนะครับสำคัญเลย ต้องเจาะให้ตรง ก็ ประมาณนี้นะครับ อุดลูกยางให้เรียบร้อยนะครับ ลูกยางนี้ก็สำคัญนะครับ มันจะให้ตัวได้นะไม่ให้เครื่องสั่น เป็นเหมือนยางแท่นเครื่องนะครับ หูเครื่อง นี่คือตัวกันโซ่นะครับ ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการใส่คาบูนะครับ คาบูรุ่นนี้ก็ไม่มีแยกน้ำมันนะครับ เป็นคาบูที่ ปั๊มน้ำมันมาจากโช้คมาจากถังมาเข้าโช้คโดยตรงเลยนะครับ ปกติถ้าบางรุ่นอาจจะมีโช้ค มีแยกน้ำมันนะครับ ก็จะไม่ต้องโช้คก็ได้ อันนั้นก็จะติดง่ายหน่อยแต่ข้อเสียคือลูกยางมันชอบขาดนะครับ นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่คาบูนี่ก็จบแล้วนะครับ body ต่างๆนะครับ ผมก็จะใส่ทีหลังนะครับ ผมจะ test เครื่องก่อนนะครับ เครื่องทุกเครื่องนะครับ คือการจูนคาบูจะต่างกันนะครับ การจูนคาบูไม่ใช่จะเหมือนกันทุกเครื่องนะครับ ต่อให้คาบูเนี่ยใส่เครื่องเนี่ยจูนลงแล้วนะ แต่พอถอดไปใส่เครื่องนึงอ่ะอาจจะต้องมีการปรับจูนเล็กน้อยนะครับ หรือไม่ก็แล้วแต่เครื่องยนต์นั้นๆนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ก็มีการสึกหรอ มีเขม่าลูกสูบ มีหัวเทียนไฟอ่อนไฟแก่อะไร มันก็ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าส่งเครื่องมาซ่อมผมแนะนำให้ส่งมาทั้งเครื่อง ไม่ใช่ว่าบางลูกค้าเขาส่งมาแต่คาบู เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นคาบูจริงหรือเปล่า หรือ เป็นที่อื่นๆเสียนะครับ แนะนำว่าถ้าส่งซ่อมก็ส่งซ่อมทั้งหมดนะครับ ทั้งชุดมันเลยจะได้เช็คโดยรวมด้วยนะครับ นี่เป็นน้ำมันนะครับ ก็เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ผสม2ทีแล้วน้ำมันผม จะใช้น้ำมันผมเทสเสมอนะครับ น้ำมันลูกค้าบางทีมันไม่ชัวร์ก็เปิดโช้คนะครับ แล้วก็สตาร์ท 1 2 3 4 สตาร์ทครั้งแรกจะนานหน่อยครับ เพราะว่าน้ำมันจะปั๊มขึ้นมาที่สายนะครับ อันนี้ทำท่าจะติดแล้วก็ปิดโช้คนะครับ 1 2นะครับ ก็ติดแล้วนะครับ คือถ้ามันติดแล้วเนี่ย เครื่องร้อนน้ำมันเต็มระบบแล้วเนี่ย ยังไงก็ติดง่ายนะครับ ดึงครึ่งนึงก็ติดแล้วนะครับ สำคัญที่การจูนคาบูแล้ว ถ้าจูนดีอะยังไงก็สตาร์ทติดง่าย ร้อนแล้วไม่ดับนะครับ ผมอะ step ผมเลยอะคือจะจูนให้ไม่แวดนะครับ คือให้อมๆอะ มันจะดูไม่แรง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะร้อนแล้วไม่ดับนะครับ ถ้าพวก ลูกค้าบางคนดีกว่า ลูกค้าบางคนอะเขาชอบไปจูนให้แวดแวดให้มันแรง แต่มันร้อนแล้วดับไงครับ มันร้อนแล้วมันจะดับ ผมก็จะไม่ได้จูนให้แรงขนาดนั้น เพราะว่ามันโอเวอร์ไปนะครับ จริงๆรอบที่ตัดจริงอะมันไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอก ก็ประมาณนี้นะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ ก็นะครับประมาณนี้นะครับ เครื่องที่จูนนะครับ เครื่องนี้จบงานได้นะครับ เป็นที่ประเก็นคาบูนะครับ ผมบิ้วให้ใหม่ 100%แน่นอนนะครับ ใหม่กิฟเลย สภาพเครื่องโดยรวมนะครับ เป็น GCS 58 นิ้วนะครับ โมเดลใหม่นะครับ เครื่องนี้ ก็ถือว่าไม่ใหม่แล้วแหละนะตอนที่ลงคลิปเนี่ยนะ ก็คงไม่ใหม่แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ